ทุกคนวันนี้พี่วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกับในเกม Block วันนี้จะไปดูบ้าน วันนี้จะมาหามาดูห้องลับกันค่ะ จะพาไปดูในห้องลับแต่ละ บ้านแต่ละที่กันเลยค่ะ เริ่ม เริ่มจากที่สถานีตำรวจกันเลยค่ะ มันจะมีห้องลับเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ห้องลับแท้ๆนะ เป็นห้องลับจากทางออก นี่ถ้าเกิดสมมติใครติดในคุก นะคะสมมติ แล้วก็แค่ ปีนขึ้นไปบนเตียง มันจะมีท่อระบาย มันจะมีท่อตรงนี้กระโดดขึ้นมา ขึ้นมาข้างบน นี่ก็ที่นี้เราก็ขึ้นมาได้แหละ แล้วก็มีทางออกไปเดินมาตรงไหน มาออกได้เลย นะคะ ที่สถาน ที่ต่อไป
ฟังอะรู้ยัง
ที่ต่อไปก็คือโรงพยาบาลค่ะ ที่นี่นะคะ เราก็แค่เข้าไป เนี่ยมันมีห้องโคตรเยอะเลยก็อัปเกรดมันอีก แค่เราอุ๊ย แค่เราไปห้องที่ บี เอ็กซ์ นำหน้านะคะ แล้วก็ไปมีขีด มันจะเป็นห้องแบบนี้ แล้วก็กระโดดข้ามตรงนี้ไปนี้ไป ก็จะทะลุไปได้ เจอไป มันก็จะเจอแบบนี้นี่แหละ เอ๊ะทุกคนก็ก้มตัวลง จะเห็นปุ่มลูกศรสีฟ้ากดเข้าไป ก็จะเจอห้องแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็กระโดดขึ้นมาข้างบน ว่ายน้ำได้ แต่ทุกคนเราไม่สามารถออกไปได้นะคะ เราต้องลิฟต์จะออกไปได้ เดี๋ยวพี่ขอไปลิฟต์ก่อน จากเมื่อกี้ที่ไปลิฟต์มาก็กลับมาแล้วค่ะ แต่ต่อไปไปที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไป กันเลย ไปกันเลย อุ๊ย กดผิด โอเค ทุกคนมาที่นี่กันเลยค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่นี่เลย มันก็จะเดินข้ามไปตรงนี้ได้ เนี่ย นี่มี เดินอ้อมไปทางนี้หรือข้ามไปนี้ก็ได้
รีวิวยังไงให้คนฟังไม่รู้เรื่อง
นี่เป็นแบบนี้ ห้องนี้ไม่ต้องเข้า นี่มันก็จะเป็นห้องแบบนี้นี่แหละ กดไปตรง ไฟ มันเปิดออกมา เฮ้ย โอ้เห็นไหมห้องแบบนี้ด้วย ว้าว เจ๋ง แล้วก็เปิดออกที่ปิด แค่นี้ ต่อไปทุกคนไปที่บ้านแบบนี้นะคะ ทุกคนกดไปเลย กดเลือกบ้าน ทุกคนจะมีจะมีบ้านห้องลับสามหลัง นะคะ ไปเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากบ้านนี้ก่อน บ้านนี้สีเขียวที่มีหญ้าแบบเนี้ย นี่เป็นบ้านแบบเนี้ย ตอนมันทำเสร็จมาไปเลย นี่ได้แล้ว เข้าไปเลย ก็เข้าไปตรงเล็กนี่ มันวับออกมาตรงนี้ จากนั้นทุกคนก็ปรับเป็นตัวเล็ก สุดๆเลย ตัวเล็กสุดเลย เฮ้ยทุกคนต้องลงไปข้างล่าง อยู่ข้างบนนี่แหละไฟตรงหลังทีวีตรงนี้นี่แหละเนี่ย หลังทีวี นี่มันก็จะมีปุ่มสีส้มกดลงไป มันเปิดอ่ะ เงินทองเต็มเลย ใครไปแอบได้เนี่ยต่อไปแล้วก็เปิดไฟก็จะมีปุ่มสีเขียวนี่แหละเราเปิดออกไปได้ แค่นี้ ที่สถานีต่อไปเลย โอเค จากนั้นเราก็มาบ้านนี้กันเลย ไป อ้าว นี่เดี๋ยวไปปรับแสงก่อน ถ้าแสงมันสีขาวมันก็จะเป็นแสงนี้ พวกเขาเข้าไปในห้องน้ำตรงนี้ เนี่ยมันเป็นโถส้วมแต่มันมีที่อาบ ทุกคนกระโดดตรงกระจกก่อน จะติดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบทะลุออกมาเนี่ย หัวทะลุ ทุกคนกระโดดตรงนี้เอ้ย มันจะเป็นแบบที่แอบได้ จากนั้นมันก็จะมีทะลุแบบกำแพงไปตรงนี้ด้วย ตกมา มันก็มีจะมีอีกที่ที่ตกตรงนี้ ตกตรงนี้ นี่นะคะที่กระโดดให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคบ้านหลังต่อไปเลย หลังต่อไปเลยต่อไปทุกคนก็มาที่บ้านนี้เลยค่ะ บ้านที่มีสระว่ายน้ำสีบ้านสีเหลืองแบบเนี้ยเนี่ยบ้านนี้ บ้านนี้นะคะที่เราติ๊กถูกอยู่ ไป ชิบแต่เข้าไปเลย ประตูปิด นะมันก็จะเจอบันไดแบบนี้นี่แหละ อยู่ใต้บันไดสีขาว ก็จะเจอห้องแบบนี้นะแต่มันไม่รับที ต้องรับตรงนี้อีกนี่ทุกคน ไปตรงนี้นะคะ ไปตรงนี้แล้วทุกคนจะเห็นสีอะไรตรงนี้ นี่มันไม่เท่ากันทุกคนกดเลย นี่มันก็จะเข้าไปได้ เวลาเราจะออกนะคะ จากตรงนี้แต่กดไอ้ตรงสีเหลืองที่มีเส้นมันก็จะเปิด ข้างล่างก็จะเป็นห้องลับนี้แหละ แบบนี้ ไป อ่านหนังสือได้ด้วย กดเลย ไป ต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง คนละลืมบอกไปเลยนะคะ ที่โรงพยาบาลก็มีห้องลับอีกที่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ทุกแค่ทุกคนต้องปรับเป็นตัวเล็กก่อนนะคะ โอเค จากนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันมีตรงรูนั้นอยู่ เข้าไปกระโดดให้สุกๆไม่เป็นไร ไหนเราลองตัวใหญ่ก่อน แต่ตัวใหญ่ไม่ต้องมากนะคะ อันประมาณเก้า พอ แบบนี้ กระโดดไม่ค่อยได้ กระโดดไม่ถึง อ่ะ ได้แล้ว นี่มันก็จะเป็นห้องลับแบบนี้ แบบโรงพยาบาลน่ากลัวน่ากลัว โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวแบบเนี้ยทุกคน มี เข็มฉีดยาสีเขียว ฉีดแล้วไปกลายเป็นซอมบี้ อืมนี่โหโคตรน่าหลอนเลย ไม่รู้เขาสร้างมาได้ไงนะคะ โอเค ออกไป จาก ห้องลับนะคะ สรุปห้องลับก็ไม่อยู่แค่นี้นี่แหละ ใครรู้อีกมากมายก็ บอกมาด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ก็ขอไป ตอนนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย